นำเสนอโดย World Gas แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ คอนวูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย
สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิศราปัทมสูตรในรายการ Living at Home ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์แบบนี้กับรายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวน่ารู้คู่บ้านคุณค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เก่งมีบ้านในธีม Home Office มาฝากกัน เก่งจะพาทุกคนไปดูสตูดิโอสุดอาร์ตกับชุบชีวิตสตูดิโอค่ะ
ถึงไหนแล้วครับ
สักครู่นะคะ
มีคนบอกว่าที่ อินทรี คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริงเพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจเทไวทุกที่ต้องอินซี
Somewhere over the rainbow, way up high.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
แก๊สหมดพี่ชาติสั่งแก๊สถังหนึ่ง เวิร์แก๊ส
僕が君と出会う前この僕らはまだ一緒。
พี่เอาเวิร์แก๊สนะ
แก๊สหมด กดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ
ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับเวอร์แก๊ส สนับสนุนโดยเวอร์แก๊ส แก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊ส ศูนย์สอง สองเจ็ดสอง สาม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 
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินตั๊กแตนก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศอาหารนะคะ ไปชิมแหนมเนืองต้นตำรับค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะแหนมเนืองลับแลค่ะ ร้านอาหารเวียดนามต้นตำรับจากจังหวัดขอนแก่น หาไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าร้านนี้ตั้งอยู่ในโครงการ เอส เอส Center ติดถนนสุคนธสวัสดิ์จากถนนเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็นั่งอยู่กับคุณยุ้ยค่ะ เจ้าของร้านแหนมเนืองลับแลแล้วนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถามนิดนึงก่อนจะมาเป็นร้านแหนมเนืองลับแลเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
เริ่มแรกเลยนะคะ คุณยายเนี่ยซึ่งเป็นคนเวียดนามอะค่ะ ก็ได้เริ่มทำหมูยอแหนมไส้กรอก แล้วก็ส่วนใหญ่คนงานเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ค่ะ
คุณตาเลยได้ตั้งชื่อว่าเป็นร้านแหนมลับแลค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ได้ตั้งเป็นโรงงานผลิต แล้วก็ผลิตมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบเป็นคนชอบทานอาหารเวียดนามอยู่แล้ว ก็จะตระเวนทานอาหารเวียดนามไปเรื่อยอะค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งก็เลยตัดสินใจว่าโอเคจะมาทำเป็นร้านอาหารเวียดนาม แล้วก็จะเป็นสูตรของตัวเอง
ค่ะ
เราก็เลยได้ผลิตแหนมเนืองหมูกุ้งปลาค่ะ หมูของเราก็จะคัดคุณภาพอะค่ะ คัดสรรคุณภาพอย่างดีผักสดค่ะ
อืมก็ค่ะแล้วตอนนี้ร้านแหนมเนืองลับแลมีกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้มีอยู่หกสาขาด้วยกันค่ะ ที่ขอนแก่นจะมีอยู่สามสาขากรุงเทพจะมีอยู่สามสาขา
ค่ะแล้วเวลาเปิดปิดของร้านแหนมเนืองลับแลเปิดกี่โมงแล้วก็ปิดกี่โมงคะ
เอ่อเราเริ่มเปิดกันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ จนถึงห้าทุ่มนะคะ
ค่ะคุณยุ้ยแล้วอย่างนี้กลุ่มลูกค้าที่มาทานแหนมเนืองลับแลนี่เป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนมั้งคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวค่ะ แล้วก็ทั่วไปอะค่ะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยอะค่ะ คนที่รักษาสุขภาพอะค่ะ ก็จะชอบมาทาน
ค่ะแล้วร้านแหนมเนืองลับแลมีอาหารอะไรแนะนำที่แบบว่าเด็ดๆมั่งคะ
จุดเด่นของร้านนะคะก็จะมีแหนมเนืองกุ้งและปลา
ค่ะ
ซึ่งเราจะผลิตเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณยุ้ยแล้วอาหารที่ร้านเนี่ยเป็นอาหารเวียดนามอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีชาติอื่นด้วย
ของเราจะมีทั้งอาหารเวียดนามไทยแล้วก็อีสานด้วยค่ะ
อืมก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากทานแหนมเนืองก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วก็มีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานด้วยนะคะรสจัดจ้านแน่นอนค่ะแล้วอาหารแนะนำเนี่ยบอกไปแล้วว่าถ้ามาที่เนี่ยต้องสั่งแหนมเนืองอย่างแน่นอนแล้ววันนี้มีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ลองทานกันบ้างคะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมีปากหม้อนะคะ ปากหม้อยวน กุ้งพันอ้อย แล้วก็ยำหมูยอ
โอ้โหฟังชื่อเราเริ่มหิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าพูดอย่างนี้แล้วคงไม่เห็นภาพแน่นอนเดี๋ยวให้คุณยุ้ยนำมาให้ชิมละกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย
ได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือแหนมเนืองหมูนะคะ แล้วทางนี้ก็จะเป็นกุ้งและปลาค่ะ เริ่มแรกเราก็ผักเลยค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่ด้วยนะคะตัวนี้ โอ้โห คุณผู้ชมคะ อยากจะบอกว่านี่ยังใส่ option ไม่หมดนะคะ ยังคำใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่ากัดเข้าไปแล้วแบบว่าเต็มปากมากๆเลยค่ะคุณยุ้ย แล้วก็เอ่อรสชาติของอันนี้ตัวแหนมเนืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแหนมเนืองหมูค่ะ
อร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชม จี๊ดจ๊าดถึงใจเพราะเมื่อกี้ใส่พริกไปเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลองแหนมเนืองปลากับกุ้งกันดูว่าจะรสชาติแตกต่างกันขนาดไหนค่ะ จะบอกว่ารสชาติแตกต่างจาก
อืม แหนม
ตัวที่ทำเป็นหมูเยอะเลยสำหรับใครที่บอกว่าชอบทานกุ้งอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยกับตัวนี้ค่ะแหนมเนืองกุ้งรับรองว่าไม่มีที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายกับแหนมเนืองปลา
ปลาค่ะ
รู้สึกว่าชิมสามอัน
ค่ะ
รสชาติแตกต่างกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เหมือนพอแบบจริงๆพวกเครื่องตัวเดียวกันน้ำจิ้มตัวเดียวกันแต่พอกัดเข้าไปตรงเนื้อแหนมเนืองค่ะคุณผู้ชมให้รสชาติที่แบบต่างกันมากๆแต่ว่าอร่อยทุกตัวเลยใครที่แบบว่าอยากจะทานหลายๆแบบนะคะก็สามารถสั่งชุดเดียวแล้ว mix กันได้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เริ่มใกล้อิ่มแล้วเมนูต่อไปเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะอิ่มซะก่อนค่ะอันนี้คืออะไรคะคุณยุ้ย
เป็นกุ้งพันอ้อยค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าอร่อยมากๆเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าค่ะตรงนี้กัดเข้าไปคำแรกรู้สึกว่าด้านนอกกรอบแต่ว่าด้าน่ในเนี่ย
ใช นุ่ม
นิ่มจะแบบไม่เหนียวเลยแล้วก็เวลาทานคู่กับผักดองใช่ป่ะคะคุณผู้ชมก็จะออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะตัดความเลี่ยนออกไปแล้วก็พอผสมกับน้ำจิ้มก็สุดยอด
ค่ะ
I've been having a dream, and in it, I'm just a machine.
คราวนี้มากับจานที่สามสำหรับใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านนิดนึงอันนี้คือ
ยำหมูยอค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าหมูยอนี่เป็นหมูยอสูตรทางร้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมูยอเราจะไม่เหมือนที่อื่นคือหมูยอเราจะไม่ผสมแป้งเลยค่ะแล้วก็ไม่ผสมสารบอแรกซ์ด้วย
And I know it will not be easy to sing the song that has yet to be sung.
เนื้อหมูยอที่แบบว่าเป็นหมูจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเป็นหมูยอจริงๆที่แบบว่าไม่ได้กัดไปคำแรกแล้วจะแบบได้กลิ่นแป้งหรืออะไรขึ้นมาเลยหรือเหนียวเลยจะบอกว่าอันเนี้ยสุดยอดใครอยากทานเปล่าๆก็ได้แบบไม่ชอบแบบยำนะก็อยากจะแบบ
ค่ะ แป้งใช่ค่ะ เป็นลวกหรือว่ามาทอดก็ได้ค่ะ
สั่งมาลวกจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ
Only you Can make one out of two.
ตอนนี้มาอีกหนึ่งจานต่อมาค่ะ หน้าตาน่าทานมาก อันนี้เรียกว่าอะไรคะคุณยุ้ย
ปากหม้อยวนค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้ด้านในนี่เป็นไส้อะไรคะ
เป็นหมูยอกุ้งแล้วก็หมูสับค่ะ
After all that we've been through, you keep on giving me a reason to see love through your eyes.
อันนี้เหมือนได้กลิ่นข้างในเป็นกลิ่นพริกไทยนิดๆหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็จะมีพริกไทยส่วนผสม
แล้วก็ แล้วก็ได้รสของหมูยอ หมูสับ แล้วก็กุ้งด้วยด้านในอัดแน่นมาก แล้วก็ด้านนอกรู้สึกว่าความนิ่มของแป้ง
ค่ะ
อันนี้คือที่ร้านทำสด
ใช่ค่ะเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณยุ้ยมากๆเลยนะคะ ที่ทำอาหารอร่อยๆแบบนี้คุณภาพดีๆแบบนี้มาให้ตั๊กแตนแล้วก็ทางรายการได้ชิมกันสำหรับวันนี้ก็มีน้องเติมสุขมามอบให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ก็ถ้าใครนะคะคุณผู้ชมนะคะดูรายการอยู่แล้วอยากจะมาทานอาหารอร่อยๆนะคะ แบบนี้รสจัดจ้านแบบนี้ก็สามารถมาทานได้ค่ะ ที่ร้านแหนมเนืองลับแลนะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ หรือว่าถ้าอยู่ขอนแก่นก็ไปได้นะคะ มีสามสาขาที่ขอนแก่นแล้วก็ที่กรุงเทพอีกสองสาขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปร่วมสนุกชิงของรางวัลจาก World Gas กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
คุณลองเปิดใจสักนิด
วันนี้ชวนมาร่วมสนุกชิงรางวัลกับ World Gas เป็นส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านแหนมเนืองลับแล เพียงหยิบมือถือพร้อมตอบคำถามจาก World Gas ง่ายๆวันนี้ว่าแหนมเนืองลับแลมีทั้งหมดกี่สาขา ระหว่าง หก พิมพ์ ดับเบิลยู จี ที เว้นวรรค หนึ่ง สิบเอ็ด พิมพ์ ดับเบิลยู จี ที เว้นวรรค สอง แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส ของคุณมาที่เบอร์ สี่หกเก้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ
และทุกๆครั้งพวกเราคือความมั่นใจ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ World Gas ค่ะ ที่ให้ตั๊กแตนนะคะ ได้มามอบช่วงเวลาแห่งความสุขแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ เจอเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตลอดไป
ถึงไหนแล้วครับ
มีคนบอกว่าที่ อินซี คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริงเพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจเทไวทุกที่ต้องอินซี
Somewhere over the rainbow, way up high.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
Once in a
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
แก๊สหมดพิชาติสั่งแก๊สถังหนึ่ง เวิลด์แก๊ส
僕が君と出会う前、こんな僕らはまだ一緒。
พี่เอาเวิลด์แก๊สนะ
แก๊สหมด กดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ
ช่วงห้องรับแขก สนับสนุนโดยปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงห้องรับแขกค่ะ และตอนนี้เก่งก็อยู่กับเจ้าของโฮมออฟฟิศแห่งนี้แล้ว พี่ชุบนกแก้วนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามพี่ชุบเลยค่ะว่าทำไมถึงตั้งชื่อที่นี่ว่าชุบชีวิตสตูดิโออะคะ
ครับผมเออพอดีพี่ทำงานเกี่ยวกับถ่ายภาพอะนะฮะแล้วก็
ค่ะ
retouch ภาพก็เอาความคิดแปลกๆใหม่ๆมาสร้างเป็นภาพอะไรเงี้ย
อืม
วันวันหนึงมาเปิดออฟฟิศพี่ก็เลยให้ชื่อว่าชุบชีวิตเพราะมาจากชื่อพี่นะพี่ชื่อชุบนามคุณนกแก้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มันเหมือนเป็นการสร้างผลงานใหม่ๆด้วยหรือเปล่าเป็นการคืนชีวิตชีวาให้จากภาพเดิมๆที่เราเคยเห็นเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
เออ ใช่ใช่เออใช่ ครับ เออครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ให้พี่ลองยกตัวอย่างผลงานได้ไหมคะว่าผลงานที่เราเคยเห็นกันเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆมันก็งานงานพี่มันก็จะมีทั้งในประเทศต่างประเทศอะนะแล้วก็จะมีงานที่แบบส่งประกวดที่
โอ้ค่ะ
เอ่อในวงการโฆษณาก็จะเป็นที่รู้กันก็จะมีหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ โอ้โหถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อถ่ายภาพได้เหมือนกัน
ครับ ได้ได้ครับผม
ค่ะกลับมาถึงที่สตูดิโออันนี้บ้างดีกว่าเป็นโฮมออฟฟิศอะไรคือแนวคิดที่เราจะทำโฮมออฟฟิศคือเอาบ้านกับที่ทำงานมารวมอยู่ด้วยกันนะคะพี่
ครับ ครับ เออจริงๆพี่เป็นคนไม่ชอบเดินทางอ่ะก็เลยแบบเออวันหนึ่งทำออฟฟิศขึ้นมาก็เลยอ่าทำเป็นที่พักไปด้วยแล้วก็ในย่านนี้พี่มาเจอที่เนี่ยเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
location ย่านทาวน์อินทาวน์จะเป็นเป็นโฮมออฟฟิศเยอะจังแล้วก็เป็นเป็นเอ่อพวก
อืม ใช่
production house ก็เลยมาเลือกที่ตรงนี้ทำ
ค่ะ อ๋อ
อืมการเดินทางก็สำคัญเลยเลยเลือกว่าบ้านกับออฟฟิศน่าจะอยู่ด้วยกันเออ
แล้วอย่างนี้มันเรามีการจัดสรรปันส่วนพื้นที่ยังไงคะมันมีความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนกับการทำงานกับเอ่อที่พักเวลามันอยู่ใกล้กันขนาดนี้เนี่ย
เลยครับ เออตรงนี้ตรงนี้จะยากเพราะว่ามันต้องทำบ้านกับออฟฟิศอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การดีไซน์อะไรเงี้ยอย่างอย่างพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมันต้องเป็นทั้งคือพื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างอะนะมันก็ต้องเป็นทั้งบ้านได้เป็นห้องรับแขกได้แล้วก็เป็นรับรองลูกค้าได้อย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งยากตรงการดีไซน์นิดนึง
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะนอกจากการดีไซน์แล้วเราเรามีวิธีการเลือกตกแต่งบ้านยังไงอีกไหมคะที่ทำให้มันรู้สึกเป็นสัดเป็นส่วนแยกออกจากกันมากขึ้น
จริงๆพี่เน้นประโยชน์ใช้สอยนะ
อืม
คือเอาประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักแล้วก็ไอ้ที่เหลือเราก็มา มาดีไซน์ให้มันเข้าเข้ากับ
ค่ะ
ประโยชน์ที่เราจะใช้มันจริง
อ๋ออย่างนี้ก็แปลว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยอาจจะมีห้องรับแขกห้องเดียวแต่ว่ารับแขกทั้งเป็นแขกส่วนตัวและแขกทำงานด้วย
ๆใช่ ทั้งแขกบ้านเออและแขกทำงานด้วยใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวมันมันถูกลุกล้ำมากไหมคะพี่หรือว่า
ครับ เออจริงๆอย่างพี่อยู่คนเดียวเนี่ยมันก็เลยไม่มีความเป็นส่วนตัวมากก็จะเป็นเน้นเรื่องงานมากกว่าเอออย่าง
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็จะมีพื้นที่ชั้นสี่ที่เป็นห้องนอนแค่นั้นเองส่วนตัวนอกนั้นก็จะเป็นแบบออฟฟิศเดินได้ทั่วถึงกันหมดครับ
ค่ะ อืมก็ถือว่าเน้นความสะดวกด้วยว่าอย่างนั้นนะคะแต่เข้ามาเนี่ยเห็นตกแต่งสวยมากคือจะมีไอเดียเก๋ๆมีการแทรกรูปภาพตลอดเวลาแล้วก็เน้นโทนสีขาวด้วยหรือเปล่า
อืมใช่ใช่ ฮะ ครับ ใช่ใช่
อันนี้นี่การตกแต่งคือใครเป็นคนคิดใครเป็นคนวางคอนเซ็ปต์อะคะ
เออพี่พี่นี่แหละดูดูก็อย่างที่บอกบางทีการตกแต่งบ้านมันเราไปให้คนอื่นทำมันจะไม่ได้อย่างตัวเราเนาะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็พี่ก็เน้นประโยชน์แล้วก็ เราพี่เรียนรู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมเราก็จัดจัดวางฟังก์ชันให้มันเข้ากันได้
ค่ะ อืมแล้วทำไม
อืมก็จะดูดูจากอินเทอร์เน็ตดูอย่างอะไรพวกเนี้ยมันมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะอืม
อ๋อ ค่ะก็ได้ reference จากอินเทอร์เน็ตจากหนังสือเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมีสถาปนิกช่วยบ้างไหมคะ
เออไม่มีนะแต่ว่าจะมีน้องที่เขาเป็นผู้รับเหมาอะที่เราคุยกันได้เขาก็จะรู้เรื่องเพราะบ้านหลังนี้มันมันถูกดัดแปลง
อ๋อ
โครงสร้างเดิมใช่ไหมเราดัดแปลงเรื่องห้องเรื่องอะไรมากกว่าเนอะมันก็เลยก็อยู่ที่เราละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องโทนสีเรื่องการตกแต่งก็คือเป็นสไตล์ของพี่ชุบเลย
เออสไตล์ซึ่งมันมันมันไม่ได้มีสไตล์ใดสไตล์หนึ่งชัดเจนนะเนาะ
ค่ะ
มันก็ mix mix กันแล้วก็อย่างพี่ไปเจอเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยมัน
ค่ะ
สังเกตว่าบ้านนี้มันจะหลากหลายมากเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นพี่ก็เอาละแล้วแต่
ใช่
ห้องแล้วแต่ประโยชน์มัน
แล้วอย่างตอนพี่ไปเลือกตอนไปดูอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันรู้สึกว่าเอยอันเนี้ยเราชอบเราอยากได้
อืม อืม
เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าพอมันเอามาวางในบ้านแล้วมันจะเข้ากับบ้านเราอะค่ะ
อ๋อเพราะว่าพี่วางไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าบ้านมันไม่ได้ชัดเจนว่าเราไปสไตล์ไหนสไตล์หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ modern จ๋าซึ่งมันไอไอการชัดเจนของของการดีไซน์เนี่ยมันจะทำให้ซื้อของยากเฟอร์นิเจอร์ยากเนี่ยอย่างบ้านพี่มันไม่ชัดอ่ะมันมุมนู้นอาจจะเหมาะกับเฟอร์นิเจอร์ชนิดนี้อะไรเงี้ยมันคือคละกันไปอืมมันก็เลยหาของไม่ยากครับ
อืม ค่ะ แล้วเวลา อ๋อแล้วเวลาพี่ไปดูของนี่คือใช้เวลาค่อยๆดูไปเรื่อยๆเปล่าคะ
เออจะเป็นอย่างนั้นเป็นค่อยๆดูใช่จะไม่ได้ว่าทีเดียวแล้วแล้วเอาให้เสร็จทั้งหลังไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ ก็คือเหมือนกับสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ค่อยๆตกแต่งค่อยๆอยู่ค่อยๆเรียนรู้ว่าเราควรจะเพิ่มอะไรเข้าไปในบ้านใช่ไหมคะ
อืม ค่อยๆใช่ใช่ใช่ ครับ อืมใช่
แล้วอย่างนี้มีที่แนะนำไหมคะเวลาไปซื้อของตกแต่งบ้าน
จริงๆหลักๆก็จะสวนจตุจักรอะแหละถ้าถ้าพี่ว่ามันอืมอืมใช่ใช่จะรวมกันไป
คือทั้งในส่วนของบ้านแล้วก็ออฟฟิศเลยเหรอคะ อ๋อ
ส่วนของสำนักงานมันก็มีทั่วไปอยู่แล้วเนาะแต่แต่ว่าของ
ค่ะ